สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่หมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าลาหู่ค่ะ นั่นก็คือที่บ้านขอบดงนั่นเอง หมู่บ้านนี้นะคะ ยังเป็นหมู่บ้านที่มีวิถีเก่าแก่อยู่เลยค่ะโอ้ยนี่ที่ตักน้ำของชาวบ้าน ใช่ไหม เนี่ยเขาจะมากรองน้ำกันที่นี่นะคะ ตักเสร็จแล้วก็นั่งรอน้ำ มันก็เป็นแบบประปาในหมู่บ้านเนาะ เป็นน้ำกินของในหมู่บ้านนะคะโอ้ หมอกสวยมาก
เดี๋ยว5 บาทใช่ไหมครับ
คะ
5 บาท5 บาทเองค่ะย่าค่ะ
อะไรเหรอคะ
ย่าค่ะ
หญ้า
ครับผม เมื่อข้าวแกงค่ะ
อันนี้คือหญ้าเหรอคะ
ครับ
อันเท่าไหร่คะ
5 บาท
อันละ5 บาท
ครับ
เดี๋ยวอุดหนุนน้อง ชื่ออะไรคะ
น้อยค่ะ
น้องน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้อาโบเดยะ นี่พี่ก็อยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่า อยู่บ้านหลังนี้เหรอคะ อยู่บ้านหลังนี้ โอ้ บ้านสวยมาก อากาศดีมาก ค่ะ ด้านหลังก็น่าจะเลี้ยงหมูใช่ไหมคะ ด้านหลังเลี้ยงหมูนะคะ สดชื่นมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ 11 โมงแล้วนะคะ อันนี้คือเวลา 11 โมงนะ ยังดีขนาดนี้ แต่ละหลังสิ เขาปลูกผักอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นผักกาดหรือว่าอะไรหรือเปล่าคะ น้องไก่กำลังจะกินค่ะ คาดว่าเดี๋ยวน้องไก่กินแน่นอน นี่ปลูกผักอะไรเหรอคะพี่
ผักกาดขาวค่ะ
ผักกาดขาวอ๋อ
ค่ะ ขาวปีค่ะ
ผักกาดขาวปีนะคะ
ค่ะ
เอาไปปลูกที่ไหนคะ
เอาไปปลูกสวนตามไร่ที่เป็นขั้นบันไดอะค่ะ
อ๋อ ไปปลูกข้างบันไดเลยเหรอคะ
ค่ะจะเป็นขั้นบันได
โอ้